เห็นบ่เห็นเห็ดนำยายบ่พ่อพี่น้องแม่นบ่ได้น่ะ หาไม่ทราบว่าจนไหนตาฝรั่งกัน <laughs> สวดลง สีถุงมือยายเจ็บปวดบ่ โอ้ย เอา หมาไฟแล้วนี่ โอ้ย
Morning.
Morning. ขึ้นไฟหมามาย่าง คุณทางคุณ ตาฝรั่ง มันคือมืดแต่ล่ะ เห็นบ่เห็นเห็ดนำยายบ่พ่อพี่น้องแม่นบ่ได้น่ะ มันมืดนะโอ้ยลมหนาวฝนตก หาองศาได้พ่อพี่น้องนี่ เอาเก็บลงมาเบิ่งตาฝรั่งน่ะ <laughs> จะเอาได้บ่แล้วนะ เดี๋ยวหาทางตาฝรั่งหาทางอยู่ อ๋อคุปีต้นไม้ต้นนี้ เอาเบิ่งดูเออ ยังงามบ่ เออสียังงามอยู่ นี่ ยังงามอยู่พ่อพี่น้อง ปาด แม่นบ่ได้นั่นพ่อพี่น้อง นั่นเห็นบ่นะ เป็นมันสิสวดลงมาได้ <laughs> คิดว่าสิขึ้นได้ตาฝรั่งนะต้นไม้มันดอกอะ <laughs> ตาฝรั่งมาพร้อมไม่เช้า อืม มันมืดแต่น้อบัดนี้ กำลังสวดอยู่ อึบ <laughs> ถึงว่าพี่น้องตกลงมาเลยเออคืองามอยู่ นี่ อ่ะงามอยู่เนาะ เบิ่งดูมีหนอนบ่ มาก็สนะ ลม อู้
No, no maggots.
งามอยู่พ่อพี่น้องเออเอาได้อยู่อืมได้ลงมาแล้วก้อนหนึ่ง หาไม่ทราบว่าจนไหนตาฝรั่งกัน <laughs> สวดลงมาเบิ่งดิคุ้มค่าบ่ สิลงบ่เนาะน่ะเอาลงเอา มันก็บ่ได้เอาง่ายปานนั้นเด้ซั่วก็ได้เอ้าเออนั่นล่ะ มันสิลงมันสิออกก็บ่ออก มันไทยก็ปวดคอหมดแล้ว มันมืด โอ้ยเดี๋ยว นี่เฮ็ดกักซากอยู่น่ะ
The color.
ดูแก
Yeah. Don't put my face.
เก็บเห็ดมาแล้วบัดนี้ก็สิพามาช้อปปิ้งเด้บัดนี้ ป๊าดบักส้มก็หน่วยบักใหญ่เลย นะ ล้นมือยายเลยว่ามันแต่บักส้มโอ ใหญ่คักใหญ่แน่ นะ
ค่ะบักเล่นจี้ก็มีเด้อเพิ่นน่ะ
Seven pound ninety nine. Wow. Fancy or not? Dragon fruit?
ค่ะแก้วมังกรก็มีเพิ่นน่ะ นี่
Fresh.
อิหยังเกาะอัน สาลี่ สาลี่บ้านเฮาเนาะ มาจากไสอันนี้ก็บ่รู้ มังคุดก็มีเด้อพ่อพี่น้องมึงแน่เนี่ย บาทวะ แปดปอนด์
Orange fruit?
โอ้ยลูกพับ เอิ้งพ่อพี่น้อง คนเปิดกินแล้วก็ว่างไว้ตรงนั้น โอ้ขนุนก็มี
Jackfruit?
เอ่อขนุนก็มี
Sharon fruit. Persimmon.
อุ้ยเห็ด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 รวม
Shiitake.
ที่ได้มาเก็บอยู่นี่แหละ
Yellow oyster.
<laughs>
King oyster. Yes, yellow oyster, king oyster. And shiitake.
เห็ดเพิ่นปลูกกันนี่เห็ดทั้งอันธรรมศาสตร์ออกบ้านหลายทั้งที่ได้มาเก็บเอาอยู่นี่ล่ะเบิ่งทรงโอวัลตินยักษ์
You want the big Ovaltine? How much? eleven forty-nine. Is that a small Ovaltine?
That one they not look good. No.
It's too small anyway. Want to take the big one?
โอ้
Huh?
Too big.